เจ้าหน้าที่ศูนย์อำนวยการปฏิบัติการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 5 สุ่มตรวจสอบสถานประกอบการขนส่งสินค้าและพัสดุภัณฑ์หรือโลจิสติกส์ 4 แห่งในพื้นที่แนวชายแดนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่เพื่อป้องกันการฉวยโอกาสซุกซ่อนไปในกล่องพัสดุภัณฑ์ปะปนกับสินค้าอื่นๆกระจายไปยังพื้นที่ตัวเมืองชั้นในกรุงเทพมหานครและภาคใต้ทั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลที่ให้ยกระดับการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดชายแดนภาคเหนือแบบเบ็ดเสร็จเพื่อสร้างการรับรู้ให้กับสถานประกอบการและประชาชนให้มีส่วนร่วมในการสกัดกั้นยาเสพติดโดยกำชับให้ผู้ประกอบการขนส่งเข้มงวดกวดขันในขั้นตอนของการรับพัสดุต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนบันทึกข้อมูลผู้ส่งผู้รับชัดเจนเก็บไว้ไม่น้อยกว่า 180 วันมีการตรวจสอบพัสดุที่จะส่งทุกครั้งรวมทั้งการป้องปรามโดยการติดกล้องวงจรปิดและแผ่นป้ายประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนโทษความผิดของยาเสพติดต่างๆด้วย